คุณผู้ชมคะช่วงนี้มีกรณีที่บุคคลในแวดวงสื่อถูกทำร้ายนะคะอย่างกรณีที่ผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ถูกทำร้ายที่ซอยเสือใหญ่ตำรวจจับผู้ต้องหาได้แล้วนะคะและวันนี้นำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ ตำรวจนครบาลพหลโยธินควบคุมตัวผู้ต้องหาสองคนคดีทำร้ายร่างกายและชิงทรัพย์นายสุวัฒน์ปัญจวงศ์ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เมื่อกลางดึกสามวันก่อนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในซอยรัชดาภิเษกสามสิบหกหน้าร้านอาหารที่เกิดเหตุและชี้จุดทิ้งมีดที่ใช้ก่อเหตุในคลองลาดพร้าวด้านหลังห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขาวังหิน ผู้ต้องหาให้การว่าวันเกิดเหตุพร้อมด้วยเพื่อนอีกหนึ่งคนขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนหาเป้าหมายเพื่อชิงทรัพย์และเมื่อถึงจุดเกิดเหตุพบผู้เสียหายจึงใช้มีดข่มขู่แต่ผู้ต้องหาอ้างว่าเกิดการต่อสู้จึงทำให้มีดไปถูกคอผู้เสียหายตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาคดีนี้มีหมายจับคดีชิงทรัพย์ในจังหวัดนนทบุรีสองคดีและเคยถูก จำคุกคดีครอบครองยาเสพติดเมื่อสี่ปีก่อน อีกคดีเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเกิดเหตุทำร้ายร่างกายนายพิทยา ทองอี้ช่างภาพสถานีโทรทัศน์เนชั่นชาแนลขณะรับประทานอาหารที่ร้านอาหารในซอยจรัญสนิทวงศ์ยี่สิบสอง น้องสาวของผู้เสียหายเล่าว่านายพิทยามีอาชีพเสริมขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแต่เมื่อคืนที่ผ่านมามีชายอ้างตัวว่าเป็นผู้ติดตามกับบุคคลรายหนึ่งล่าสุดตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้ที่ก่อเหตุแล้ว
เห็นทางเพื่อนเล่าทางเจ้าของร้านเล่าว่ากำลังจะเอาพี่ชายหนูส่งโรงพยาบาลเลือดไหล แต่เขาก็ยังที่จะแหวงแหวงมาทำร้ายพี่ชายหนูอีกอะไรเงี้ย หนูก็เลยรู้สึกว่า จะเอาชีวิตพี่หนูเพื่ออะไร พี่หนูไม่ได้ทำอะไรเขา แล้วเขาก็ยังมา เห็นบอกว่าตอนตีห้าเหมือนว่าโดนจับไปแล้วหรืออะไรเงี้ยแล้วตีตอนตีห้าเขามานั่งเขามาอยู่ข้างบ้าน พอบ้านหนูจะอยู่ละแวกเนี้ยแล้วก็จะมีเพื่อนที่อยู่ในร้านอ่ะเขาจะอาศัยเขาจะมีบ้านอยู่ข้างๆด้วย เขาก็มาข้างๆบ้านแล้วเขาก็มาพูดแบบเหมือนพูดแบบกลาง
หลังเกิดเหตุตำรวจมีข้อมูลจากการสอบสวนว่าผู้ก่อเหตุคือนายยุทธนาพิพิธนิพนธ์ตำรวจออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายแล้ว